ก็เช้านี้เป็นเช้าแรกของการปั่นของผมนะครับ หลังจากหยุดมา ก็หลายเดือนนะครับ ตั้งแต่มีโควิดนะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบการปั่นวันแรกเนี่ย ในระยะทาง 100 โลนะว่า ถ้าผมไม่ใส่ ปลอกแขน ไม่ใส่ ครีมกันแดดตรงแขนแล้วก็ขานะครับ แต่ผมใส่แค่ข้างหน้านิดนึงนะครับ ดูนะครับว่าวันนี้มันจะดำขนาดไหนเนี่ยจากผมเป็นแบบนี้นะครับ จากเป็นแบบนี้ ดูนะครับ นี่นะครับดูนะครับ เดิม เป็นแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะ นี่นะครับ ขาก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับขาวเหมือนกัน ดูนะครับ อันนี้ก่อนปั่นนะครับ วันนี้ ตอนนี้เวลา 5:53 นะครับ สองข้างเลยนะครับ นี่ ดู เราไปดูแดดนะครับ ช่วงนี้แดดมันแรงมาก มาดูหลังปั่นมันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งก็จะสมาชิกก็เริ่ม ทยอยกันมานะครับ แล้วก็ผมก็จะถ่ายคลิประหว่างทางตอนปั่นด้วยนะครับ โอเคครับแล้วเจอกัน
ตอนนี้เริ่มออกปั่นมาแล้วนะครับ ก็เพิ่งออกมาได้ประมาณไม่ถึง10 กิโล ดูแดดตอนนี้นะครับเช้า ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6:50 นะครับ ถือว่าวันนี้ ไม่มีเมฆนะครับ แดดน่าจะแรงพอสมควร เรามาดูนะครับว่าระหว่างทาง เดี๋ยวผมก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็พี่ๆ มากัน4 คนครับให้มา4 คน ตอนนี้นะครับ ผ่านมาได้อยู่ ชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับ ระยะทางตอนนี้ ผ่านมาเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ปั่นมาได้52 กิโลแล้วครับ ชั่วโมง เกือบชั่วโมงครึ่งนะครับ แสงแดดก็ ยังรู้สึกว่าเย็นๆอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันกิโลถัดไป71 กิโล นะครับ1 ชั่วโมง58 นาทีนะครับ ตอนนี้จอดก็ เติมน้ำก่อนนะครับ เอาน้ำเลยครับต้องเอาน้ำเลย
รู้สึกว่าเริ่ม เห็นผลนิดๆแล้วนะครับเดี๋ยว ไปเจอกันต่อ ครับตอนนี้ ก็ ครบระยะทางแล้วนะครับระยะทาง102 กิโลเมตรเวลาที่ใช้ไป3 ชั่วโมง 3 นาทีนะครับตอนนี้เวลา 9:46 นะครับก็ ใช้เวลาไป3 ชั่วโมงนะครับตอนออกสตาร์ท 6:40 นะครับโอ้โห สุดๆครับมาดูผลงานของแดดวันนี้นะครับ โอเคครับ
เราก็ปั่นให้มันขาดไปเลย
ตอนนี้ก็
ปั่นให้มันพังคาตีนเลย
ปั่นจบแล้วนะครับตอนนี้103 โล103 กิโล3 ชั่วโมง 3 นาทีประมาณนะครับ เรามาดูผลกันครับว่าวันนี้นะครับ เจอแดดตั้งแต่ 7:30 อ่ะเริ่มรู้สึกว่าแดดออกนะครับ ปั่นจบ 9 โมงกว่า 9:46 นะครับมาดูผลกันนะครับ อันนี้แค่ทดสอบนะครับจริงๆพูดถึงว่าปั่นจักรยานมันดำอยู่แล้วแต่ว่าเรา ผมก็แค่อยากรู้ว่าถ้ามันไม่ใส่ ปลอกแขนไม่ใส่ครีมกันแดดเนี่ยแล้วก็ผมไม่ได้ออกแดดไม่ได้ปั่นจักรยานข้างนอกเนี่ยประมาณเกือบ3 เดือนเงี้ยครับ จากเมื่อเช้านะครับจากคลิปเมื่อเช้าดูนะครับจากแขน มันสะท้อนนะสะท้อน ไม่ดำเท่าไหร่นะครับ นะคะ ไม่ดำเท่าไหร่นะครับมันอาจจะเป็นแค่ความร้อนนะครับ แต่ไม่ให้ดำนะครับนี่ครับ แขนอีกนะครับ นี่ครับ ไม่ดำนะครับ แล้วเปรียบเทียบกับคลิปเมื่อเช้าดูนะครับ เนี่ยปั่น7 9 โมงกว่านะครับ ร้อนนะครับแต่ว่าไม่ดำ เห็นไหมครับไม่ดำนะครับ ใครกลัวดำนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับนี่ขนาดผมไม่ได้ใส่ปลอกแขนไม่ได้ใส่ ครีมกันแดดนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องกลัวดำนะครับ ผมเริ่มปั่นก็ 6:40 นะครับออกตัว ปั่นจบ9โมง40กว่า46นะครับ แน่เห็นไหมครับ ไม่ต้องกลัวดำนะครับ โอเคครับคลิปนี้คอนเทนต์นี้ก็มีแค่นี้นะครับแค่อยากรู้นะครับจาก ไม่ได้ปั่น หลายเดือนนะครับเรามาปั่นวันแรกก็ถือว่าวันนี้ก็โอ้โหสนุกสนานดีครับโอเคครับแล้วใครอยากจะมาร่วมทริปนะครับกับ STORYWHEEL นะครับสิงห์ STORYWHEEL Cycling Team นะครับก็อาทิตย์หน้าก็เจอกันใหม่ครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ